สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วย ครับ นี้ผมก็ตื่นมาตีสี่ตีห้า เช้ามืดพี่น้อง อยู่บริเวณโรงดินผมที่เก่านะครับ กอกดินนะครับ กอกดินอยู่ประมาณ อีกสามสิบกว่าถุงพี่น้อง วันนี้จะไปส่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ไปเต็มลำนะครับวันนี้นะครับ ก็คือพ่อได้เฮ็ดงานพี่น้อง สร้างงานสร้างอาชีพคือ พ่อได้ หาเงินพ่อได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพ่อได้ค่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ คือปฏิเสธไม่ได้พี่น้องว่า ในยุคนี้นี่เราต้องใช้เงินนะครับ มันบ่แม่นว่าสิอยู่บ้านสิบ่ใช้เงินบ่แม่นเด้พี่น้อง ใช้น้อยลงกว่าในกรุงเทพไหมอันนี้ ผมก็บ่การันตีครับ ผมคิดว่าบ่ต่างกันนะครับ คือ ทุกวันนะครับตื่นเช้ามานี่ วิถีชีวิตคนบ้านเฮามันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกวันนี้ต้องใช้เงินนะครับใครจะบอกว่าไม่ได้ใช้เงินเลย ปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินเอง บ่ใช้เงินมันบ่แม่นพี่น้อง อาจจะใช้น้อยลงนะครับ คือ เงินนี่นะครับบอกไว้นะครับว่า ถึงเราจะแก่ชรา ถึงเราจะ บ่มีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เราก็ต้องใช้เงิน จนวันตายพี่น้องจำไว้ผมไว้คำผมไว้เด้อว่า หมู่เจ้าสิได้ใช้เงินจนฮอดมื้อหมู่เจ้าไปจากโลกใบนี้ มื้อหมู่เจ้าไปจากโลกใบนี้หมู่เจ้าก็ยังได้ใช้เงินคือเก่า ใช้เงินจัดงานขนาดไปแล้วก็ต้องใช้เงินทำบุญ ทุกอย่างครับ ทุกอย่างเลยนะครับว่า เราเนี่ยใช้แต่เงินพี่น้อง เราใส่แต่เงิน แล้ว มันจะหยุดทำงานได้ไงนะครับลองคิดเบิ่งพี่น้อง ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนี่ทุกวันนี้นี่ สูงคักนะครับ ค่าครองชีพนี่สูง ขนาดอยู่นำบ้านนอกนี่ก็ยังสูงได้พี่น้อง บ่ต้องมาเว้าถึงดอกครับว่าในในในเมืองนี่สิเท่าใดนะครับ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่หาบ่ทำนี่นะครับไผสิมาซอยเฮาพี่น้องมันไม่มีนะครับ เราจะมาหวังรัฐบาลนะครับ ไม่ได้หรอกนะครับ คือเราจะมาหวังเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อยนี่บอกไว้ก่อนพี่น้องบ่คุ้มค่าไฟ ค่าไฟทุกวันนี้นี่สามร้อย สี่ร้อยนะที่ประหยัดสุดแล้วนะครับ บางบ้านก็ห้าร้อย หกร้อยคิดเบิ่งเอาค่ะว่า เฮาสิใช้จ่ายทุกมื้อนี่เท่าใด แล้วสิหันไปหาลูกหาหลาน ก็ภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้พี่น้อง บางคนนี่ลูกหลานไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่ยังต้องหาเงินส่งให้ลูกให้หลานเดะ บ่ธรรมดาเดะพี่น้อง คือหลายหลายคนจะบอกว่ามีลูกมีหลานเลี้ยงนะครับ มันบ่แม่นดอกพี่น้อง หาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน น้อยนักน้อยหนาครับ คนบ้านเราสิได้กินเหื่อกินแรงลูกหลาน ส่วนมากมีแต่ลูกหลานได้กินเหื่อกินแรงผู้แถ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อ่า แล้วบางคนพี่น้อง เห็นพ่อแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็จ่มให้เพิ่น ผมสิบอกเด้อพี่น้อง อย่าไปว่าผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดไป ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นก็เหงา ก็เป็นซึมเศร้าอีก แล้วร่างกายเรานี่ต้องขยับอยู่ตลอดเดะพี่น้อง สินั่งกินนอนกินนี่มันโทรมลงไปเรื่อยเรื่อยเดะ อ่า เอ็นแหน่ อ่า ข้อหมอกข้อมือเราก็ต้องมีการใช้นะครับ เหมือนออกกำลังกายทุกวันนะครับ อย่าไปบอกว่าเพิ่นคือบ่อยู่ซื่อซื่อนะครับ เบิ่งโลดพี่น้อง เราต่อไปนี่ เราเฒ่านี่เราก็ยังสิได้เฮ็ดอยู่เดะ อย่าไปว่าเพิ่นบ่อยู่ซื่อซื่อนะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดนะครับ เพื่อได้พบปะสังสรรค์กับผู้อื่น ให้แลกเปลี่ยนความคิดกับผู้เฒ่านำกัน ออกกำลังกายไป ถ้าบ่เฮ็ดงานนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับ มัน มันเหงาแท้แท้เดะนะครับ อย่าไปว่าผู้เฒ่านะครับ แล้วผมก็มองว่าพี่น้อง การสร้างงานสร้างอาชีพนี่มัน มัน มันสำคัญในโลกอนาคตมากนะครับ ยิ่งนะครับ ตอนนี้ผมมีลูกน้อยอยู่ ลูกผมยังห้าขวบหกขวบ มีลูกคนเดียว จะเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราจะให้การศึกษากับลูกเรานี่ อย่างเดียวนี่ เน้นการเรียน ปริญญาตรีบ่ ปริญญาโท ปริญญาเอก จบออกมาเป็นด็อกเตอร์ ถามสิว่า ทุกวันนี้ปริญญาบ้านเราเป็นไงพี่น้อง เกลื่อนบ่ มันเกลื่อนมากนะครับ เรียนออกมาแล้วนี่ บ่แม่นว่าสิมีงานรองรับเดะพี่น้อง ก็ต้องไปแข่งขันกันอีก หางานอีก กว่าจะได้งานพี่น้องเอ้ยนะครับ หรือบางคนนี่ จบปริญญาตรีมาแล้วนี่ ยังบ่มีฮอดงานจนซุมื้อนี้ อายุหลายแล้วนี่ก็เสียเวลาถิ้มซื่อซื่อ ผมจะบอกว่าการเรียนนี่ บางครั้งนะครับ มันก็บ่ได้สำคัญกับชีวิตปานใด แต่เราก็ขาดการเรียนบ่ได้ดอก แม่นบ่ การเรียนนี่มันคือรากฐานของชีวิต แต่ไอ้ตรงที่การเรียนนี่มันก็บ่ได้การันตีว่าชีวิตเราสิมีงานหยังเฮ็ด โอเค ถ้าเจ้าสอบได้ตำรวจ สอบได้ทหาร หมู่เจ้าอาจสิมีงานรองรับ เพราะว่าสองอาชีพเนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วในโรงเรียนเขานี่ จบออกมานี่ ได้เฮ็ดงานแน่นอน แต่อย่างอื่นนี่ ทุกอย่างนี่ยังคว้าลมอยู่ เรียนได้ วิศวะก็ช่าง เรียนได้ แต่จักสิไปหางานหยังเฮ็ด นี่แหละผมก็เลยว่า ไอ้สิ่งที่ผมเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้นะครับ อาจจะดูมันอาจจะ อ่า กระจอกต๊อกต๋อย แต่ผมก็มีความฝันว่า อ่า ดินปลูกของผมนี่นะครับ ต้องเป็นอาชีพให้กับลูกของผมในอนาคต เป็นงาน เขาต้องมาสืบต่อ อ่า หลายหลายคนก็สิบอกว่าถ้าเขาบ่มักนี่โอเค ถ้าเขาบ่มัก ถ้าเขามีโอกาสทางอื่นก็ปล่อยเขาไป แต่อย่าลืมว่าเราเป็นพ่อแม่ เราก็ต้องเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เป็นลู่ทางเมื่อเขาจบออกมา เขา หรือเขาบ่อยากเรียนต่อ เขาอยากเฮ็ดงานเลยก็โอเค บวกลบคูณหารเป็นทอนเงินถูก อ้าว เฮ็ด หรือว่าถ้าเขาอยากเรียน อยากเรียนหาความรู้แล้วหางานบ่ได้ เราก็มีตรงนี้รองรับ การมอบการศึกษามันก็บ่แม่นสิ่งเดียวที่ชีวิตต้องการพี่น้อง มันต้องสร้างโอกาส สร้างงาน สร้างการหาเงินให้เขานำ โลกในอนาคตก็ต้องใช้เงินคือกันนะครับ บ่ต่างจากเรานะครับ เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับ การหาเงิน การหางานนี่สำคัญกว่าการ การเรียนอีกพี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้อง งานเงินนี่ งานกับเงินนี่นะครับ บางคนก็จะคิดว่าเรียนเพื่อหางานแล้วสร้างเงิน แต่ตอนนี้ชีวิตความเป็นจริงแล้วคนตกงานหลายแรงครับ เรียนไปแล้วบ่ได้งานบ่ได้เงิน กลับกลายกันมาก็ต้องมาอยู่บ้านเรา รับจ้างกินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ การรับจ้างกินมันก็เป็นสิ่งที่ดีพี่น้อง แต่ในเมื่อเรายังมีเหื่อมีแรงอยู่ มีความคิดอยู่ ก็อยากสร้างสรรค์โอกาสไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะครับ ให้กับทายาท ให้กับ อ่า คนรุ่นหลังที่มาสืบต่อกันไปนะครับ อ่า เรื่องของอนาคตก็ช่างหัวมันนะครับ มันสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนเรามีแรงก็พยายามคิด พยายามสร้าง สร้างโอกาสให้มันได้เกิดขึ้น สร้างชีวิตที่ดีไว้ในความคิดนะ แต่มันสิดีคือความคิดหรือเปล่าก็บ่รู้พี่น้องนะครับ แต่ก็พยายามสร้างโอกาสไว้นะครับ ตอนนี้ผู้ใดมีเหื่อมีแรงเฮ็ดไปก็เฮ็ดพี่น้องนะครับ มัน มันให้ความสำคัญกับอย่างหนึ่งอย่างใดบ่ได้หรอกครับ ผมสิให้ความสำคัญกับงานอย่างเดียวก็บ่ถูกแม่นบ่ ผมสิให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างเดียวก็บ่ถูก แต่เราก็พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก ให้กับ อ่า อ่า รุ่นต่อไปไว้นะครับ ผมยังมองว่านะครับ การสร้างงานนี่สำคัญอีหลีนะครับ ถ้าเมื่อใดเราบ่มีงานก็บ่มีเงิน เราบ่มีอาชีพก็บ่มีเงิน การบ่มีเงินมันก็เป็นความทุกข์ ไผว่าบ่มีเงินสิอยู่ได้ในโลกใบนี้ ผมว่ามีพอหนึ่งเปอร์เซ็นต์บ่ครับ ที่บ่ใช้เงินนี่ ใน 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 ในบ้านเราในโลกใบนี้นี่นะครับ จั่งใดก็ต้องใช้เงินครับ ขึ้นรถโดยสารไปนี่คันบ่มีเงินก็บ่ได้ขี่ แม่นบ่ มันบ่มีโชเฟอร์ผู้ใดสิใจดีสิให้เราขี่ตลอดเดะนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะผมก็สิจบคลิปเท่านี้แล้วผมก็สิกรอกดินต่อพี่น้องเนี่ย ขาดอยู่ยี่สิบกว่าถุงตอนนี้กรอกมาได้สิบถุงแล้ว ทั้งเบิดนั่นต้องขึ้นรถสามสิบห้าถุง อ่าแต่ว่ากรอกมาได้สิบถุงเหลืออยู่ยี่สิบห้าถุงนะครับสิฟ้าวไปส่งของพี่น้อง ไปอุบลครับมื้อนี้ไปอุบลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนะครับของผมหนุ่มนอนนานะครับคนเฮ็ดดินปลูกนะครับ อ่าอยากขอบคุณอยากสนับสนุนก็กดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ได้พี่น้อง หรือว่าแสดงความคิดเห็นก็เป็นกำลังใจให้กันคือกันพี่น้องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ